คร่าวหงษ์หินนะครับมาถึงบทที่สิบสองตอนที่สิบสองแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นแบบภาษาปริวรรตแบบที่สองนะครับ ก็คือการที่ยืมเอาภาษาไทยนะครับก็คืออักษรไทยนะครับมาเทียบเพื่อเป็นอักษรล้านนานะครับ แล้วประกอบคำขึ้นมาก็เป็น แบบภาษาไทยนะครับ ผสมประสานกันนะครับแต่ไส้ในนั้นมันเป็นตัวภาษาล้านนานะเป็น อักษรอักขระล้านนานะครับ คนทั่วไปบ่สามารถที่จะอ่านได้นะครับ อย่างเช่นนะตัวนี้คือตัววะนะครับตัวมะตัวละตัวตะ ตัวฟะตัวขะตัวมะตัว ทะนะครับ ตัววะตัวจะนะครับตัวนะนะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นมันเป็นอักษรล้านนานะครับ เพราะฉะนั้นคนทั่วไปมาอ่านแบบภาษาไทยมันจะเพี้ยนไปหมดเลยนะครับ อ่านวิมาลาเท้าฟั่งขดมาถามเนี่ยมันไม่ได้นะครับมันไม่ใช่นะครับ มันต้องอ่านวิมาลาเท้า ฟั่งขดมาถามอย่างเงี้ยนะมันต้องมันต้องออกสำเนียงอย่างอี้นะครับ อ่าเพราะนั้นก็คนที่บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวก็บ่ได้ศึกษา ภาษาล้านนามาเมื่อไปศึกษาเอ่อเขียนหรืออ่านตั้งปริวรรตแบบที่สามปุ้นนะครับ คร่าวหงษ์หินนั้นเป็นค่าวจ้อยนะครับ ที่เปิ้นเขียนไว้สมัยโบราณแล้วนะครับ สองร้อย สามร้อย ปีมาแล้วนะครับ ก่อนค่าวสี่บทจะเกิดขึ้นนะครับ ลักษณะข้าวของเปิ้นก็เป็นข้าวสามบาทเนี่ยนะครับที่เราหั่นกันปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็คือข้าวสามบาทนะครับคือบาทแรกก็คือบาทนี่นะครับ บาทข้าวก้อมนะครับก็คือบาทก้อมบาทข้าวก้อมเนี่ยนะครับ ท้าย อ่าเปิ้นจะละลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับ อ่าเอกโทพิเศษจะดีที่สุดนะครับ ถ้ามีก็เอาตัวอื่นได้นะครับมาได้ไม่เอกเนี่ยนะครับ อ่าบาทที่สองก็คือบาทสลัดขึ้นนะครับ ก็คือมันจะมีเสียงใต้วรรคนี่มันสลัดขึ้นไปเสียงตรีนะครับสูงขึ้นไปแถมครับ อ่าเอกตรีจะดีที่สุดนะฮะกรณีมีเอกตรีก็เอาเสียงอื่นประกอบได้นะครับหูคักนะครับ ก็ได้นะครับ บาทที่สามนี้นะครับ เป็นบาทสลัดลงนะครับเสียงมันก็จะสลัดลงมาเสียงสู่เสียงสามัญนะครับ ใต้วรรคที่สามนี่นะครับ เปิ้นจะลงด้วยเสียงโทพิเศษเท่านั้นนะครับ บ่มีเสียงอื่นเลยนะครับ สำหรับสองคำ สุดท้ายนี่นะครับ คำสุดท้ายก็ ต้องลงด้วยเสียงสามัญเท่านั้นนะครับ คำรองสุดท้ายนี่จะพบว่ามีสองสามเสียงนะครับในค่าวหงษ์หินนี่นะครับ คือเสียงสามัญเสียงจัตวาและก็เสียง ตรีสั้นเท่านั้นนะครับ ในค่าวสี่บทจะพบว่ามีอยู่สองเสียงนะครับก็คือเสียงสามัญและเสียงจัตวาเท่านั้นนะครับ มาพบว่าในจุดนี้เพิ่นเอาเสียงเอกหรือไม้เอกมาไว้เลยนะครับ เพราะเหตุที่ว่าการจ้อยแบบฉบับโบราณนะครับ การจ้อยระหว่างก่อนจะจบแล้วนะครับ เสียงโทพิเศษเนี่ยเอื้อนมามาสู่เสียงสามัญเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่ามีเสียงเอกหรือไม้เอกมาขวางตรงนี้มันเอื้อนมาได้ครับเสียงเอกกับไม้เอกมันเอื้อนมาได้ครับแต่ลงมาซื่อๆได้นะครับ ถ้ามันมีลูกเล่นอย่างก็ลงมากันมาซื่อๆนะได้ครับ แต่อย่างว่าสมัยโบราณเปิ้นชอบเอื้อนนะครับเอื้อนคำนะครับเอื้อนเล่นบางทีเปิ้นจะ โค้งไปโค้งมาอยู่แถวเนี้ยนะครับก่อนจะจบเปิ้นจะมีลูกเล่นอย่างเงี้ยนะเปิ้นก็เลยเอาเสียงเอกมาไว้ตรงนี้นะครับ อลองมาฟังจ้อยเลยนะครับ วิมาลาตา ฟังโคตมาถาม ว่าจื่อน้ำแห่งสามนอนเนา ผู้ใดจื่อใดมาเป็นลูกเต้า แม่ไข่ยินน้ำหูคัก มุขวดีบอกแน่จีจักว่าอยู่ต่างห้อง ปาลา ต่างคนต่างขาย บุรีลัทธา สุลคันธา ผู้นั้นว่าอัน ผู้นี้จันตาซ้ำไก่ขอบคัน อยู่กลางดงไผ่ป่าแพะ มุขวดีตัวข้านี้แหละ บ่ปอไก่ไก่ เมืองคน เมื่อองค์ลูกฮักแม่เข้าไพศาล ไปประจวบโดนได้ตัวแห่งข้าง กันจากนั้นไปแถมเมืองปลายนา สุลคันธา ห่วมฮัก แต่นั้นต่อไปก็ไกลมากนัก ยาวยืดกว้าง ที่คาง ได้ไปห่วมฮักผู้วิวา สลีจันตาคนนั้นแม่เจ้า วิมาลาก็หายโศกเศร้า ฮักแปงองค์ลูกไป ว่าอยู่ด้วยกันที่สวนดอกไม้ แม่บ่ปล่อยฮือไผ่เมือง ตั้งสามลูกฮักไผ่ยาปองเหลือ เหมือนดังคือ วงเดียวห่วมใส ก้อยอยู่ฮักษาผัวแป้งตีไว้ ผู้ใดว่าได้ล่วงล้ำฮืออดเอากันอย่ามีบวบจำ เพราะไก่เขตกำปาลา ได้มาห่วมฮัก ยังสามีกา ก็เหมือนมาดาเดียวกันจุผู้ แม่ก็ยินดีจื่นจมสว่างสู้ กับลูกฮัก จุคน ส่วน เวจยันฮือยายอยู่ตั้งพร้อม พร้อมทับอยู่ส่วนใน ขอฟังไปแถมบทบาทหน้า จักปิกไว้ต่อ หกองค์ก่อนแล นานายเฮย